สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณ ในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนหรือว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ ชาวราศีกันย์ ชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าได้ทำสิ่งที่ แปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับคุณนะคะ การเดินทาง การได้เป็นตัวเองนะคะ การให้อิสระกับตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ออกนอกพื้นที่เนาะ คือได้เดินทางนะ ไพ่ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ ในช่วงเวลานี้ ไพ่ห้าดาบ ในความเป็นตัวเองของคุณเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคนรอบข้าง หรือคนที่คุณต้องดีลงานด้วยอ่ะ เขาอาจจะมองว่าคุณดื้อไหมนะ บางทีคุณต้องระวังในเรื่องของ ความอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความเป็นตัวเองมากๆของเรานะคะ เราอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง เรามีความกล้าหาญนะคะ ตัดสินใจที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย อาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ดื้อก็ได้นะคะ ระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ ไพ่ห้าดาบ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ได้เป็นตัวเอง ได้เป็นตัวเองอ่ะดีนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ความเป็นตัวเองของเราอ่ะ ต้องดูด้วยว่าไปกระทบคนอื่นด้วยไหมนะคะ ความรัก ชาวราศีกันย์เป็นยังไง ไพ่สองดาบ ไหนถือถ้วย ความรักชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรคะ โอ้ พลังงานของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าคุณจะมีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามานะ บางคนอาจจะมีคนที่แบบ เลิกรากันไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีคนใหม่ๆที่เข้ามาคุยในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ คือคุณจะอยู่ใน สถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ นะ ไพ่สองดาบ สองสิ่งสองอย่างสองสถานการณ์ แล้วก็ไพ่ The Lover ขึ้นมาก็มองว่า ตัวคุณเองนะคะ อยู่ในจุดที่คุณ มีตัวเลือกทางเลือก ในเรื่องของความรักนะคะ มีพลังงานชาวเมถุนนะคะ เมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ความรักของคุณ ไพ่ Justice มีคนอยากเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณได้ด้วยนะคะ มีคนที่ส่องคุณอยู่นะ อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆก็ได้ที่เขาจะแบบ ติดต่อคุณมานะคะ ไพ่เดอะสตาร์ อย่างที่บอกเลยว่าบางคนเนี่ยมีทั้งความสัมพันธ์ใหม่ๆปัจจุบันนะคะ กับพลังงานของคนเก่าที่เข้ามาพร้อมกันนะคะ ด้วยพลังงานของ ตัวชาวราศีกันเนี่ยมีเสน่ห์มากนะคะ ในช่วงนี้คุณดูดีนะคะ ดูมีออร่านะ ดูโดดเด่น แล้วก็ ดูน่าดึงดูดใจมากๆในช่วงเวลานี้ มีพลังงานชาวราศีตุล ชาวราศีกัน แล้วก็ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูขึ้นมา คนที่ เกี่ยวข้องกับคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวราศีกัน ไพ่เด็กดาบ เขาก็รอดูจังหวะ รอดูคุณอยู่นะคะ นะ รอจังหวะเวลาที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะ เขาคนนี้นะ อาจจะเป็นคนเก่าที่อยากจะกลับมาง้อคุณ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้เขาส่องเขาดูคุณตลอดแหละ เขากำลังจะเข้าหาคุณนะคะ นะ อยากง้อเนาะ ไพ่หกดาบเป็นพลังงานของคนเก่าๆขึ้นมานะคะ ค่อนข้างโดดเด่นว่าเขากำลังคิดวางแผนที่จะแบบ เดินหน้าเข้าหาคุณเพื่ออยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขาซุ่มดูคุณหรือว่าส่องคุณอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ คุณคนนี้ ไพ่10ถ้วย บางท่านบางคนคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่เขามีครอบครัวแล้วนะ หรือว่า เขาให้ความชัดเจนให้สถานะกับคุณไม่ได้นะคะ ให้คุณเป็นตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะ อันนี้ก็ ดูว่าตรงกับคุณไหมนะคะสำหรับพลังงานนี้ เพราะว่าขึ้นไพ่10ถ้วยเนาะ มีพลังงานของชาวต่างชาตินะคะ นักเดินทางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษานะคะ งานช่างนะ หรือสายสุขภาพคนที่ชอบความเร็วก็ได้เหมือนกันนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะไพ่8ถ้วย คือยิ่งคุณออกห่างจากเขาไปเรื่อยๆ เขาก็ยิ่งอยากจะตามคุณนะคะนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะ โสดหรือไม่โสดนะคะ เขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เขาจะกลับมาตามคุณนะ ขอดูสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณค่อนข้างมีกำแพงสูงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เขาคิดว่าคุณอาจจะยังเจ็บหนักมาในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์อยู่ และเขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนที่ คุณกำลังคุยกับเขาอยู่เนี่ยนะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณใหม่ๆ ก็คือเขาพึงพอใจคุณมากๆ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณ จะเลือกเขาไหมหรืออะไรนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะเลยแหละนะคะ เขาก็ ชอบนะคะที่จะอยู่ในชีวิตคุณ ขอดูนะคะว่า action ของเขานะคะ จะทำอะไรต่อ ให้7เหรียญนะคะ Knight ถือกระทา ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนเก่าๆเนี่ยได้เกิดการคิดการทบทวนแล้วนะคะ หรือ เขาเนี่ยนะคะ ก็ต้อง action บางสิ่งบางอย่างนี่แหละนะ ตื่นรู้เรื่องของคุณเนาะ อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้เป็นคนไกลได้ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ อยากกลับมาค่ะ นกบอกเลยว่าคนคนนี้เขาคิดนานแล้ว เขาคิดได้แล้วว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อคุณมานะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะมีการตื่นรู้เรื่องของคุณแล้วก็ได้นะ ว่าเขาอะต้องการคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีพลังงานของ ชาววันเสาร์ขึ้นมาด้วยนะ คนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะ หรือเป็นรักทางไกลก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้จะกลับมาง้อคุณนะคะ เขา จะไม่ยอมสูญเสียคุณไปค่ะ ยังไงก็จะติดต่อมาเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับคนเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็อาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะว่า คนใหม่กับคนเก่านะคะ คุณรู้สึก กับใครมากที่สุดนะคะ คือความสัมพันธ์ไหนที่ เป็นที่ปรารถนาสำหรับคุณเนาะ คนเก่าๆเนี่ยเขา กลับมาเพราะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะนะ ก็อย่างที่บอกแหละว่ามีทั้งแบบคนที่เขาไม่ได้มีใครกับคนที่เขาไม่ว่างแล้วเนาะ มีสองพลังงานนะ แล้วขอดูแนวโน้มสิ การ กลับไปคุยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้มหรือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนี้ หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่ The Fool ก็ยังเป็นอะไรที่ดูแบบ เสี่ยงสำหรับคุณอยู่นะ เนี่ยไพ่บอกว่า ให้คุณใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าในบางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ บางคนเขากลับมาเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะหรือความชัดเจนกับคุณนะ ยังเป็นอะไรที่เสี่ยงสำหรับคุณอยู่นะคะ ไพ่ The World นะ เจ็ดดาบเห็นไหมมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาด้วย ก็มองว่า มีทั้งคนที่ จะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับบางคนเนาะ เขาก็อยากหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ขอดูไพ่เจ็ดดาบหน่อย เขามีความมั่นใจมากขึ้น เขามีความพร้อมมากขึ้น ในกรณีที่ คู่ของคุณเนี่ยเขามีความพร้อมมากขึ้นนะ ทุกอย่างมันก็จะชัดเจน คุณจะได้กลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสถานะที่มันแบบชัดเจนมากขึ้นเนาะ เขาเลือกที่จะมีคุณมั่นคงกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาลังเลในใจก่อนหน้านี้หรือความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยใดๆก็ตามที่ผ่านมานะ ก็คือเหมือนกับว่า ตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนแล้ว นะ ตัวคุณเองก็เป็นความรักที่เขาอยากจะมั่นคงด้วยนะคะ มีชาววันเสาร์ขึ้นมาด้วยนะคะ หรือเป็นคนเก่าๆในชีวิตเนาะที่เราดูตามพลังงานแล้วก็เป็นรักต่างวัยได้นะคะ แล้วก็สำหรับบางคนถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่า คุณจะยังได้กลับไปอยู่ในสถานะของคนคุยนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ ยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มคุณได้นะ ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนน่ะ ก็ยังเป็นในลักษณะของคนคุยอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดวงความรักของชาวราศีกันนะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะ ตัดสินใจให้ดี เพื่อตัวคุณเองนะ 9ถ้วยไพ่บอกว่าบางทีการที่คุณอยู่แบบนี้คุณก็อาจจะมีความสุขกับชีวิตของตัวคุณเองอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกนึงนะคะ ที่คุณ จะเลือกให้กับตัวเองได้นะ ก็คือโสดมีเสน่ห์นะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันไม่ได้ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์ค่ะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คอย support ช่องของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณจากหัวใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรัก สมหวังในความรักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ